มีลูกค้าผมอยู่สองคนนะครับผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับว่าคนหนึ่งเนี่ยบรรทุกประมาณหนึ่งตันนะครับเป็นรถตู้ทึบนะครับรถหนึ่งตันไม่เกินไม่เกินหนึ่งตันนะประมาณหนึ่งตันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่ะบรรทุกประมาณสองตันนะครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยใช้ล้อเดิมยางเดิมทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแจงหรือมาเล่าให้ฟังมารายละเอียดว่า ท้ายสุดเนี่ยสองคนเนี่ยใครยางบวมแล้วใครจะต้องเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่า เอ็กซ์ ที ดี นะครับลองดูนะครับเรามาคิดดูว่าเรามาลองดูว่าสองคนเนี้ยความแตกต่างเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังครับ ก็เริ่มจากพี่คนแรกก่อนนะครับพี่คนแรกเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเลยนะครับก็จะมาเปลี่ยนค่ะของแกเนี่ยจะบรรทุกเป็นรถตู้ทึบนะครับบรรทุกประมาณตันหนึ่งนะครับไม่เกินนั้นหรือเกินมากันนิดนึงนะครับแล้วคราวนี้พี่เขาเนี่ยใช้ล้อเดิมยางเดิมนะครับก็คือ กระทะทั่วไปเลยกระทะกระทะติดรถทั่วไปเลยแล้วก็ยาง กระบะทั่วไปนะเป็นบิดโซนผมจำผิดจะเป็นสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะครับแต่คราวนี้พี่เขาถึงรอบถึงรอบที่เขาเปลี่ยนเขาก็มาเปลี่ยนยางกับผมนะครับ ผมก็ถามว่าพี่เขาบรรทุกมันเท่าไหร่เขาบอกบรรทุกมันตันหนึ่งไม่เกินนั้นหรือขึ้นมาก็ตันหน่อยๆนะครับแล้วก็เขาใช้อย่างเงี้ยประมาณสักปีครึ่งเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนผมทีหนึ่งละแล้วก็วิ่งวันหนึ่งมันร้อยกว่าโลแต่ยางเขาไม่เคยบวมนะครับเพราะเขาบรรทุกประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็เขาบรรทุกเนี่ยก็คือเป็นอะไหล่พวก Honda นะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับลูกค้าเหมือนกันก็คือ บรรทุกประมาณสองตันนะครับประมาณสองตัน อาจสองตันนิดๆคนเนี้ยก็ใช้ล้อเดิมยางเดิมเหมือนกันนะครับแล้วคนเนี้ย ก็ ยางเขาจะบวมนะครับใช้ไปประมาณสัก ไม่เกินครึ่งปีสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเขาจะมาผมทีนึง แล้วคนที่สองเนี่ยมาหาผมมาสองหรือสามครั้งนะครับเพราะว่ายางบวมทุกครั้งนะครับผมก็เลยถามพี่เขาว่า อ่าพี่บรรทุกมันเท่าไหร่นะครับเขาบรรทุกมันสองตันนะครับแล้วก็บางทีสองตันขึ้นแล้วก็วิ่งวันหนึ่งมันร้อยโลขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นใช้ล้อเดิมยางเดิมรถรถตู้ทึบเหมือนคนแรกเลย แต่คนนี้ยางบวมนะครับยางบวมทุกครั้งเลยนะครับผมบอกว่าก็เลยแนะนำว่าเออทำไมไม่เปลี่ยนเป็นยาง เอ็กซ์ ดี พร้อมกระทะผ่าแล้วครับพี่เพราะว่ามันจะทำให้การรับหนักมันมีมากขึ้นแล้วก็รับหนักได้ถึงสองตันถึงสองตันครึ่งนะครับ เขาก็ เขาต้องโดนก่อนนะครับโดนพี่ก็ต้องโดนก่อนมันสองสามครั้งนะครับจนถึงท้ายสุดเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยน เป็นยาง เอ็กซ์ ดี พร้อมกระทะผ่าผมนะครับคนที่สองตันขึ้นแล้วหลังจากนั้นผมไม่เจอเขาอีกเลยนะครับเพราะว่าเขาเรียบร้อยแล้วเขาสบายแล้วคือยางเขาไม่บวมนะครับแต่คนแรกเนี่ยก็จะมาเจอเรื่อยๆก็คือประมาณปีหนึ่งปีครึ่งก็จะมาเปลี่ยน ยางหมดอายุเขาจะเปลี่ยนทีนึงกับผมนะครับ พอง่ายๆสรุปนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีการบรรทุกรถตู้ทึบนะครับถ้าสองตันสองตันขึ้นนะครับวิ่งมันร้อยโลร้อยกว่าโลขึ้นเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นยาง เอ็กซ์ ดี พร้อมกระทะผ่านะครับอันนี้แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบรรทุกรถตู้ทึบเหมือนกันนะครับบรรทุกมันตันหนึ่งไม่เกินนั้นหรือขึ้นมานิดนึงก็ใช้ล้อเดิมยางเดิมได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะเป็นความรู้แล้วกันนะครับก็ลองลองดูกันนะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ